จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้เป็นสถาบันการศึกษาที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม และพัฒนาคุณภาพด้านการจัดการศึกษาและการวิจัย เพื่อก้าวสู่การเป็น Global Thai University ด้วยความตั้งใจดังกล่าว ทางมหาวิทยาลัยจึงได้จัดงานพบปะสื่อมวลชนที่ได้ร่วมทำข่าวในประเด็นงานวิจัย การให้คำตอบกับสังคมในประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ และกิจกรรมต่างๆ ในชื่อ อธิการบดีพบสื่อมวลชน ชวนสื่อจิบน้ำชายามบ่าย เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เรือนจุฬานฤมิต โดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิเลิศ ภูริวัชร อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้แสดงวิสัยทัศน์เรื่องการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัย สู่การเป็น เอ ไอ University พร้อมกับแนะนำคณะผู้บริหาร ประกอบด้วยรองอธิการบดี และผู้ช่วยอธิการบดีที่รับผิดชอบงานด้านต่างๆ ของมหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิเลิศ ได้กล่าวถึงการพัฒนามหาวิทยาลัย สู่การเป็น เอ ไอ University โดยระบุว่า แม้ เอ ไอ จะสามารถทำได้หลายอย่าง หากแต่งานบางอย่างก็ไม่สามารถทำแทนมนุษย์ได้ จึงมองว่า เอ ไอ เป็นเครื่องมือเสริม แต่บทบาทบางอย่างยังคงต้องเป็นมนุษย์ที่จะสามารถทำได้ นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงประเด็นการสอนเขียนงานวิจัยโดยใช้ เอ ไอ ด้วย
วันนี้นะครับนะสิ่งที่เราทำคือนะให้ เอ ไอ มีส่วนร่วมนะครับให้มีบทบาทในการเรียนการสอน บทบาทงานชีพ แต่บทบาทของเขาต้องเป็นแค่พระรองนะครับบทบาทของการเข้าใจคน บทบาทของการ การถ่ายทอดโดยความรู้สึกเนี่ยครับยังต้องเป็นพระเอกอยู่นะครับอาชีพนะครับทุกอาชีพที่มี เอ ไอ ต้องมีคนประกอบแล้วก็ใช้ เอ ไอ ควบคู่อยู่ เอ ไอ เปิดสอนอยู่แล้วครับในช่วยในการทำวิจัย แต่สุดท้ายการคิดนะครับหัวข้อหรือการเข้าใจมนุษย์เนี่ยนะครับยากมาตรฐานในการวัดคุณภาพนะครับถ้าวันนี้เรามองถึงการทำวิจัยโดยอาศัย เอ ไอ เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่ามันทำให้เราทำงานได้เร็วมากขึ้นทำงานได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะแต่นะครับเกณฑ์ในการวัดก็คือว่าถ้าเรามีคนที่เข้าไปนะครับทำงานและโดยใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือแต่ เอ ไอ ไม่ใช่คุณค่าหลักดังนั้นมันต้องตอบโจทย์ของสังคมได้
ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิเลิศ ยังได้กล่าวถึงบทบาทในฐานะว่าที่ประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ซึ่งจะรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ในการประสานความร่วมมือกับทุกๆมหาวิทยาลัย ในการสร้างคุณภาพการศึกษาของประเทศโดยรวม เพื่อดึงดูดชาวต่างชาติให้เข้ามาเรียนในประเทศไทย
วันนี้มหาวิทยาลัยประเทศไทยไม่ได้แข่งขันกันเองนะครับ ยุทธศาสตร์ของเราคือการผนึกกำลังร่วมกันนะครับ เพื่อสร้างคุณภาพการศึกษาในประเทศไทยในองค์รวม เพื่อดึงดูดให้ต่างชาติเนี่ยครับนะเข้ามาเรียนนะชื่อเสียงของมหาลัยอยู่ภายใต้ชื่อเสียงของประเทศไทย เวลาคนต่างชาติจะมาเรียนเขาก็ต้องดูว่าในไทยแลนด์ก่อนค่อยๆเลือกมหาลัย ไม่ได้เลือกมหาลัยก่อนค่อยเลือกประเทศนะครับนะดังนั้นเราไปควบคู่กันไป เราก็เจอ target ไปที่นะกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับที่สนใจประเทศเราคุณภาพการศึกษาเราทัดเทียมได้ และเราต้องเชื่อมโยงกับองค์กรไม่ใช่แค่มหาลัยเท่านั้นนะครับในการดึงดูดให้เขามาเรียน และเราจะได้คุณภาพการศึกษาระดับนานาชาติเข้าสู่จุฬาครับ
สำหรับเป้าหมายอื่น ๆ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความตั้งใจจะขับเคลื่อนนั้น คือการจัดทำแผนเปิดจุฬาโซเชียลเอ็นเตอร์ไพรส์ในอนาคต และผลักดันให้มหาวิทยาลัยเป็น Life Changer ที่มีความเชื่อมโยงกับทุกภาคส่วน และไม่ละเลยการปลูกฝังศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งกระบวนการทั้งหมด นิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะได้มีส่วนร่วมด้วย ธีรพลวัดเวียงคำถ่ายภาพ ธนกรวัสยานนท์ รายงาน